รู้กันไหมครับ ไก่ไข่เป็นได้ทั้งสัตว์เลี้ยงและสัตว์ปศุสัตว์ ถ้าเราให้ความรักกับเขา เขาจะให้ของกินกลับมาละ แล้วไฟเนี่ยเกี่ยวอะไรกับไก่นะ เดี๋ยว Kealan จะเล่าให้ฟังครับ หลายคนเริ่มใช้ชีวิต slow life ที่เลี้ยงสัตว์เป็นเพื่อนที่พึ่งพิงซึ่งกันและกัน โดยไก่ไข่อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ไม่เลวร้ายเลยนะ แต่ต้องมีไฟให้น้อง น้องไก่ต้องการไฟส่องสว่าง 14-16 ชั่วโมงต่อวันเลยล่ะ เพื่อกระตุ้นฮอร์โมนให้เขาออกไข่ และแสงไฟจะช่วยลดความเครียดให้แก่น้องๆได้ดีเลย แถมยังช่วยให้น้องทานอาหารได้มากขึ้นด้วย ปัจจุบันไก่ไข่มีหลายสายพันธุ์เลยล่ะที่พบเห็นได้ เชื่อว่าถ้าได้ลองเลี้ยงสักครั้ง หรือได้สัมผัสน้องไก่ไข่สักครั้ง ทุกคนจะต้องชอบความน่ารักของน้องไก่กุ๊กกุ๊กอย่างแน่นอน ถ้าชอบเรื่องสัตว์เลี้ยงเคาะจอ2ทีแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kealan ด้วยนะครับแฮ่